สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ ผม Pat Wang Chan ครับ วันนี้มา เป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับ วันนี้ผมได้นำเหรียญ หลวงพ่อกวยนะครับ ชุตินทโลวัดบ้านแคจังหวัดชัยนาทนะครับ ปี 2521 นะครับ เป็นเหรียญหลังหนุมานนะครับ เป็นเหรียญหลังหนุมานนะครับ มาให้ เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ พิจารณากันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับถูกสร้างตอนปี 2521 นะครับ แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้ มีด้วยกัน 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือบล็อกหน้าเนี่ยเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ แต่ว่าบล็อกหลังเนี่ย มีที่เป็นหลังหนุมานแล้วก็เป็นหลังยันอปปจักคะนะครับ หลังยันอปปจักคะเนี่ยนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ หรือที่หลายคนเรียกว่า หลังยันไตรสรณคมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตามตำราเนี่ยเขียนไว้ว่าเป็นยันอปปจักคะนะครับ <coughs> นะครับ ถูกสร้างขึ้นมา ครั้งแรกเนี่ยเป็นหลังอปปจักคะ นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สร้างมาประมาณ 40,000 เหรียญนะครับ 40,000 เหรียญ มีทั้งทองแดงลมดำทองแดงลมน้ำตาล แล้วก็ ทองแดงกระไหลทองนะครับ ส่วนเหรียญหลังหนุมานเนี่ย <coughs> ถูกสร้างออกมาทีหลังแต่ว่าในปีเดียวกันนะครับ เป็นหลังหนุมาน หลังหนุมานก็ถูกแบ่งเป็น2แบบ2ลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือหลังหนุมานที่เป็นที่เราเรียกว่า อรหังเต็มและอรหังไม่เต็ม อรหังเต็มเป็นแบบไหนนะครับอรหังเต็ม ก็ตรงด้านข้างของตัว หนุมานเนี่ยนะครับ จะมีคำว่าอรหังเนี่ย จะต้องติดเต็มทุกตัวนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ จะต้องติดเต็มทุกตัวอรหังเห็นไหมครับ จะต้องติดเต็มทุกตัวนะครับ ส่วนอรหังไม่เต็มเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโดน เป็นรอยครูดเป็นรอยแตกบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติ ส่วนที่เป็นหลังหนุมานเนี่ยนะครับ ถูกทำออกมาด้วยกันเพียงเนื้อเดียวนะครับ ตามตำรามีเนื้อเดียวนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเนื้ออื่นอันนี้ไม่ทราบได้นะครับ ตามตำรามีเนื้อเดียวคือเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้า วันนี้ผมได้นำพระที่เป็นหลังหนุมาน อรหังเต็มนะครับ มาให้พี่น้องๆ FC ทุกท่านได้พิจารณากัน สิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ทุกท่านเมื่อหยิบเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ อยากให้ดูความ คมชัดของตัวองค์พระเห็นไหมครับ คมชัด ทั้งในส่วนของ ในส่วนของตัวองค์พระนะครับตัวหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ฟอนต์หนังสือรวมถึงยันต่างๆนะครับมีความคมชัดสังคติมีความคมชัด มือไม้มีความคมชัดนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดของการพิจารณาเนี่ยเราก็จะมาพิจารณา ก็จะขออนุญาตทุกท่านนะครับ บอกว่าผมสำหรับผมเนี่ยผมพิจารณายังไงนะครับผมพิจารณายังไง เบื้องต้นนะครับเมื่อเราหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ดูว่า พระมีความคมชัดไหมนะครับ มีเบอร์ไหมครับมีบวมไหมมีแอ่นกลางแอ่นหน้าแอ่นหลังหรือเปล่านะครับ ในกรณีที่มองอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับสิ่งมันสามารถที่จะพิจารณาได้เนาะ โอเคครับเบื้องต้นเนี่ยให้ดูที่ใบหน้าหลวงพ่อก่อนนะครับ เห็นครับใบหน้าหลวงพ่อมีความคมชัดนะครับ ดูเม็ดตาทางด้าน ซ้ายมือหลวงพ่อนะครับขวามือเราเนี่ย สังเกตนะครับว่าเม็ดตาเนี่ยในเม็ดตาเนี่ยจะมีเม็ดเล็กๆอีกเม็ดหนึ่ง เห็นไหมครับ นะครับอันนี้เด่นชัดเลยเม็ดต้องคมเด่นชัดเลยนะครับ ส่วนถ้าเราส่องดีๆเนี่ย จะเห็นว่าหลวงพ่อเนี่ยจะมีลายคิ้วด้วยนะครับ จะมีลายคิ้วขึ้นมาหน่อยหนึ่งด้วยเนาะ นะครับ เห็นไหมครับ จะมีลายคิ้วด้วยนะครับบริเวณ ลายคิ้วตรงนี้นะครับ จะเป็นปื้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 นขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับเนาะ จุดที่2ที่อยากให้ดูนะครับคือบริเวณ ทางด้าน นี้นะครับ ทางด้านข้างๆหูหลวงพ่อเนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับ จะมีเส้น พิววิ่งลงมาเป็นน้ำตกนะครับ ถ้าเราเจอเหรียญแล้วเห็นว่ามันมีเส้นเลยอย่างเงี้ยวางได้เลยนะครับเพราะจริงๆแล้วอ่ะเหรียญเนี่ยมันมีความคมไหมมันมีความคมแต่ว่าเราต้อง ลงกล้องนะครับมันถึงจะมีความชัดออกมาให้เราเห็นเห็นไหมครับ นะครับ เป็นลายแบบนี้นะครับพอเลยขึ้นไปหน่อยเนี่ย ตรงบริเวณลายผมของหลวงพ่อเห็นไหมครับ บริเวณลายผมหลวงพ่อก็คือบริเวณ ตรงนี้นะครับลายผมตรงนี้นะครับขึ้นไปเนี่ยบริเวณนี้ครับจะมีเส้นโค้งๆอยู่เป็นริ้วโค้งๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับเส้นผมหลวงพ่อมีความคมชัดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นโค้งๆขึ้นไปเห็นไหมครับเห็นไหม ปื้นขึ้นไปนะครับ โค้งๆอยู่นะครับขึ้นไป แล้วจะโค้ง บริเวณตรงนี้นะครับที่เราเห็นนะครับตรงนี้ จะโค้งขึ้นไปแบบนี้โค้งขึ้นไปครับ แล้วโค้งแล้วก็เหมือนแล้วช่วงปลายเนี่ยก็จะ เอี้ยวเข้านะครับเอี้ยวเข้า นะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับเนาะ พระอยู่ในกรอบจะมองยากนิดนึง แต่ทุกท่านน่าจะเห็นนะครับเนาะ แล้วคุณจะเห็นนะครับตรงหัวไหล่หลวงพ่อจะมีเห็นประแสเหรียญเห็นไหมครับ ประแสเหรียญตั้งแต่หูลงมานะครับหัวไหล่เห็นไหมครับ จะเห็นประแสเหรียญแบบนี้นะครับ ชัดเจน นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงสังคติตรงนี้ครับปลายสังคติ บริเวณนี้นะครับ จะมีเส้นขีดกันเป็นสองเส้นเล็กๆคมๆ นะครับ เห็นนะครับปลายสังคติ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหม นี่นะสองเส้นคมๆอย่างนี้นะ ครับเห็นไหมครับพอได้เหลี่ยมมาเนี่ย เส้นก็จะมีความชัดขึ้นเห็นไหมครับ ปลายสังกติเห็นไหมครับเส้นคมๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือจุดที่อยากให้พิจารณาเนาะนี้เรามาดูที่ในส่วนของบริเวณฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้บ้างเนี่ยอยากให้ดูนะครับบริเวณตรง อยากให้ดูบริเวณตรงนี้ครับ ตรงล็อกรักแร้หลวงพ่อเนี่ยครับ ตรงรักแร้หลวงพ่อตรงนี้ครับ จะเห็นเป็นเส้นคมๆคู่กันสองเส้นนะครับ ผมให้ดูนะ เห็นไหมครับ มันคือปลายสังคติเนาะ ที่วิ่งลงมาแล้วมันจะมีเหมือนเส้นคู่ขนานวิ่งลงมาด้วย นะครับสองเส้นนะครับเนาะ อันนี้คือหนึ่งจุดที่อยากให้ดูนะครับ ปุ๊บตัวนี้เรามาดู ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ สังคติเส้นนี้ครับ นี่เส้นที่1 2เส้นที่3เนี่ย ในร่องสังคติเนี่ย นะครับจะเป็นเหมือนเส้นแตกซ้อนกันเห็นไหมครับ ซ้อนกันแล้ววิ่งยาวๆลงมาเลยเห็นไหม เห็นไหมครับเส้นซ้อนกันแล้ววิ่งลงพาดลงมาเลย คมๆแหลมๆไหมครับ วิ่งยาวลงมาเลยนะครับเนาะ แล้วส่วนบริเวณแขนหลวงพ่อเนี่ย แขนหลวงพ่อเนี่ยครับบริเวณนี้นะครับ แขนหลวงพ่อเนี่ยเส้นแขนเนี่ยจะมีความคมชัดนะ เห็นไหมครับ เส้นแขนจะมีความคมชัดเลย นะครับ แล้วส่วนบริเวณตรงนี้ครับตรงปลายนิ้วมือนี่ก็จะมีสองเส้นขีดเหมือนกัน คมๆเหมือนกันนะครับเนาะ เห็นไหมครับ ปุ๊บ ตอนนี้บริเวณตรงกากเนี่ยตรงที่มีขี้กากเนี่ย ผดเนี่ยตรงนี้มีผดเราจะไม่ได้กากเราเรียกผดดีกว่านะครับ บริเวณเส้นที่มีเส้นผดเนี่ยครับ เม็ดผดเนี่ยโทษทีเม็ดผดเนี่ยครับ บริเวณเนี้ย จะมีเส้นคมๆอยู่เส้นหนึ่งคือตรงนี้ ตรงข้างหัวไหล่แทงเข้าหัวไหล่หลวงพ่อนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับเส้นคมๆอย่างนี้เลยนะนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ เส้นคมๆแบบนี้เลยนะหนึ่งเส้นนะครับเนาะ ปุ๊บ นะครับ ตอนนี้พอมาลงมาถึงด้านล่างบ้างนะครับตรงบริเวณนี้บ้าง ตรงบริเวณปลายมือหลวงพ่อเนี่ยครับไม่อยากให้ดูนะครับปลายมือหลวงพ่อเนี่ย ปลายนิ้วชี้นะครับเห็นไหมครับ จะมีเหมือนเส้นแตกลงมานิดนึง ให้ดูนะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับปลายมีเส้นแตกมานิดนึง นะครับ แล้วส่วนพอเลยขึ้นไปตรงปลายหน่อยตรงฝ่ามือด้านหลังเนี่ยหลังฝ่ามือหลวงพ่อเนี่ยจะมีเส้นแตกคมๆอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับ สองเส้นนะครับ ก็คือปลายนิ้วตรงนี้นะครับปลายนิ้วตรงนี้ นะ กับเลยมาหน่อยก็จะเป็นเส้นขีดลงมาอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ปุ๊บ แล้วเส้นสังคติเนี่ย เส้นสบงของหลวงพ่อเนี่ยจะมีความคมชัดเลยนะครับมีความคมชัดเป็นเส้นเส้นเส้นเลยนะ มีความคมชัดมากนะครับให้ดูนะ เห็นไหมครับ ครับมีความคมชัดเลยนะ เห็นไหมครับ ปุ๊บ แล้วถ้าเลยมาหน่อยหนึ่งปุ๊บตรงนี้จะมีเส้นแตกครับ ตรงใต้ฐานหลวงพ่อเนี่ยจะมีเส้นแตกอยู่เส้นหนึ่ง เส้นขีดเห็นไหมครับเป็นเนื้อเกินมานิดนึง อันนี้หนึ่งจุดนะครับที่ต้องพิจารณาเนาะ ปุ๊บ พอเลยมาตรงนี้ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ สังคติเนี่ยตรงนี้มันจะมีเส้นซ้อนเห็นไหมครับ วิ่งไล่ๆกันอยู่ บริเวณชายสังคติตรงนี้นะครับ จะมีเส้นซ้อนวิ่งคู่มาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับถ้าเราพลิกดูอย่างนี้เราก็จะเห็นเป็นเส้นซ้อนคู่กันเห็นไหมครับสังคติเห็นไหมครับวิ่งเป็นลายมาเลย นะครับ ตอนนี้พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บมีจุดหนึ่งที่เป็น ทีเด็ดเลยนะครับก็คือตรงนี้ บริเวณหัวแม่โป้งสองฝั่งของหลวงพ่อเนี่ยในร่องกลางหัวแม่โป้งจะมีเม็ดคมๆอยู่เม็ดหนึ่ง ไม่ชัดนะ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตขยายนิดนึง นะครับจะได้เห็นชัดๆเนาะ เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับ เม็ดนิดเดียวนะครับตรงนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ แล้วส่วนพวกตัวหนังสือเนี่ย ก็จะตัวหนังสือเนี่ยก็จะมีความเดือด เป็นเหมือนไม่เม็ดนะครับในตัวหนังสือนะครับในหนังสือ เห็นไหมครับจะมีความเดือดแต่ว่ามีความคมชัดนะ ครับ แล้วพื้นเหรียญเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะมีเป็นรอยแตกรอยบี รอยอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าเนื้ออัลปาก้าเนี่ย เวลารีดมาเนี่ยโลหะจะไม่ค่อย ประสานกันดีอยู่แล้วนะครับ นี่มันเราดูด้านหลังอยู่บ้างนะครับด้านหลังอยากให้ดูคือ ในส่วนของตัวฟอนต์หนังสือก่อนนะครับฟอนต์หนังสือเห็นไหมครับ ก็จะมีความเดือดนะครับเดือด ของตัวหนังสือนะครับเนาะ เดือดหนังสือนะครับ นะครับตรงคำว่า ผูกพัทธะเห็นไหมครับ มีแตกนะครับเป็นเนื้อแตกนะครับ การปรับตอนนี้เรามาดูตัวตรง คำว่าสีมาเห็นไหมครับสีมาเนี่ยจะเป็นร่องนะครับเห็นไหม คำว่าสีเห็นไหมครับ จะมีขีด และขีดเนี่ยในขีดเนี่ยจะเป็นแท่งนะครับแต่ว่าตัวข้างๆขีดจะเป็นร่อง ไม่ชัดนะครับ มันไม่ชัดนะครับขออนุญาตนะครับอาจจะนานนิดหนึ่ง มันไม่ชัด เห็นไหมครับเป็นขีดไปแล้วก็จะเป็นร่องนะครับ นะครับ ปุ๊บ นะครับแล้วก็ บริเวณ ตรงนี้นะครับ ตรงปลายตรงนี้ตรงปลายนอนหนูเนี่ยจะมีเส้นแตกวิ่งขึ้นไป แล้วตรงเนี้ย บริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นพิ้ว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 ลงมาเลยนะครับ ถ้าไหนที่มันติดชัดก็จะชัดแต่ถ้าไหนติดไม่ชัดก็จะพอเห็นอยู่บ้างนะครับนะ นี่ดูนะครับเห็นไหมครับเส้นนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมเส้นปุ๊บขึ้นไปเห็นไหมครับผ่านขาขึ้นไปผ่านขาลงมาขึ้นไปปุ๊บขึ้นไป เห็นไหมครับ เห็นไหมคุณดูเห็นไหมนะครับ เหรียญมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเนาะ จะเห็นเป็นเส้นนะครับผ่านตรงนี้พาดผ่านตรงนี้เลย นะครับอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วมาดูตรงหัวยันนะครับ ตรงตัวหัวธงอันนี้จะเห็นไหมครับว่าเนื้อเนี่ย มันถูกกินไปเห็นไหมครับ กินไปนะครับติดไม่เต็มตอนปั๊มแล้วปั๊มไม่ติดนะครับ แล้วสิ่งนี้ที่สำคัญคือตรงนี้ครับเห็นไหมขอบด้านใน จะมีเส้นคมๆอยู่เส้นหนึ่งเห็นไหมครับแตก ขอบด้านในนะครับขอบด้านในผมย้ำนะครับว่าขอบด้านในนะ เห็นไหมครับหนึ่งเส้นนะครับอันนี้ทีเด็ดเลยนะครับหนึ่งเส้น ขอบด้านในนะครับพอลงมาปุ๊บ ผ่านนี้มานะครับผ่านนี้มา ผมให้ดูอีกนะครับ ให้ดูรายละเอียดไปก่อนนะ ปุ๊บพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับเห็นพระแสเหรียญไหมครับเห็นไหมครับเป็นเส้นปะลงมาเห็นไหมเป็นสายฝนลงมาเลยเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับเนาะ และมีทีเด็ดอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้ครับ บริเวณตรงนี้ ขอบด้านในนะครับด้านในนะไม่ใช่ด้านนอกนี่นะ ด้านในนะครับนะ ด้านในบริเวณนี้มันจะมีเส้นเป็นรางคู่ๆอยู่ นะครับ เป็นจุดที่ผมเอาไว้ดูเหมือนกันนะครับ พยายามส่องให้เห็นนะผมพยายามจะส่องให้เห็นนะ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับเป็นแท่งๆเห็นไหมครับ สองแท่งนี่เห็นไหมนี่ครับเห็นไหมครับ สองแท่งในขอบด้านในอย่างนี้นะครับนะ อย่างนี้นะโอกาสแท้สูงนะครับแบบนี้นะ ครับ โอกาสแท้สูงนะครับแบบนี้นะ ส่วนในเรื่องของ เรื่องรายการอื่นเนี่ยก็อยากพี่น้องลองหา นะครับลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับเนาะแต่ว่าสิ่งที่ผมพิจารณาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูรายละเอียดของเนื้อโลหะ แล้วก็ดูรายละเอียดของตัวเหรียญนะครับเนาะ โอเคครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่ผมได้นำเหรียญ หลวงพ่อกวยนะครับ ชุตินทโลวัดบ้านแคนะครับเป็นเหรียญหลังหนุมานปี21ให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะครับเนาะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมกลับลาทุกท่านแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ